เศรษฐกิจชะลอตัวหรือการเมืองที่ผันผวน ไม่ใช่ปัญหาสำหรับแชมป์ตลาดขายตรงของบมจ.อลิอั๊นซ์อยุธยาประกันชีวิตได้เลย เพราะในปี 2556 สามารถโกยเบี้ยประกันภัยรับรวมถึง 25,000 ล้านบาท เทียบเท่าอัตราการเติบโตถึง 11% และมีเบี้ยประกันภัยรับรายปีอยู่ที่ 5,642 ล้านบาทจาก 3 ช่องทางหลัก ได้แก่ช่องทางตัวแทน ช่องทางการขายผ่านธนาคาร และช่องทางตลาดขายตรง ซึ่งเป็นช่องทางที่เติบโตสูงที่สุดถึง 29% ยืนยันได้จากผลสำรวจ Top Down Net Promoter Score ที่สำรวจความพึงพอใจของลูกค้าที่มีต่อบริษัทประกันในประเทศไทยทั้งหมด พบว่า อลิอั๊นซ์อยุธยา สามารถครองอันดับหนึ่งในเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้า สำหรับทิศทางการดำเนินธุรกิจในปี 2557 ทาง อลิอั๊นซ์อยุธยาประกันชีวิต มุ่งหวังเป็นผู้นำผลิตภัณฑ์คุ้มครองชีวิตและสุขภาพในตลาดประเทศไทย และขยายช่องทางการขายและการลงทุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง โดยคาดการตัวเลขเบี้ยประกันรับรวมอยู่ที่ 27,500 ล้านบาท กับกลยุทธ์ที่มุ่งเน้น 3 ธุรกิจหลัก คือธุรกิจประกันวินาศภัย ประกันชีวิตและประกันสุขภาพ และธุรกิจบริหารจัดการสินทรัพย์ เพื่อต่อสู้กับพิษเศรษฐกิจ รวมถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่ยังไม่มีบทสรุปในเร็ววัน
In terms of what's happened in the marketplace in the last few months, we do see some impact on performance in January. Good thing about the Thai marketplace, we see it goes up and down very quickly. And we do see a quick recovery, some recovery in February, and we're out looking, exceeding our targets for the first quarter. So we do see that the market is recovering, but there is some concern that we need to resolve these issues so we can actually get momentum back going in the market. 2014, we're going to grow, as I said, by about 15%. Agency is going to grow very strongly, and we're probably going to have the best year following 2013, which was our best year ever. We think 2014 we can actually exceed that and have a very good, very good performance.
และเพื่อเป็นการรุกตลาดครองใจลูกค้า ด้วยความมุ่งหวังว่าจะรักษาแชมป์ในการเป็นอันดับหนึ่งด้านธุรกิจขายตรง อลิอั๊นซ์อยุธยาได้ทุ่มงบกว่า 100 ล้านบาท ในการเสริมทัพความแข็งแกร่ง โดยเฉพาะช่องทางตัวแทนการขาย ซึ่งเป็นช่องทางที่เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายที่สุด โดยได้มีการจัดศูนย์อบรม อลิอั๊นซ์อยุธยาอะคาเดมี่ใน 3 จังหวัดใหญ่ เพื่อพัฒนาศักยภาพตัวแทนสู่ความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น ตอกย้ำกลยุทธ์ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ผ่านแคมเปญบริการที่เป็นเลิศอย่างต่อเนื่องค่ะ